คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกสนาน และได้รับความรู้นิดหน่อย ไม่ได้มีเจตนาโจมตีสินค้าหรือแบรนด์อื่นใดๆ ส่วนการทดสอบก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล และน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามที่บ้านนะจ๊ะ ไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือน
หาเลยปะโถผมบอกเลยล่ะว่าจะเอามางะอะไรครับเนี่ย ผมให้เอามาแงะครับไม่ได้เอามางัดหน้าคนฮะ โอ้ทีมงานนี้ก็ขยันแกล้งผมนะแงะได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ ขยันแงะซะด้วยฮะทีมงานบอก นี่คือตัวแพงครับ ต้องบอกกันนะครับ นี่หม้อแปลงก็คือมีขนาดที่แตกต่างกับตัวถูกเยอะมากครับ คือมันใหญ่มาก สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสตีฟป๊อปครับเฮ้วันนี้อยู่กับป๊อปปี้เองฮะไม่ใช่สตีฟป๊อปที่ไหนหรอกครับ เรื่องเรื่องวันนี้ฮะหลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าชอบการแงะต่างๆ คนชอบดูกันเยอะ ดังนั้นวันนี้ผมตัดสินใจแล้วครับ จะมาแงะนี่เลยครับ MacBook พัดลม ใช่ฮะ อันนี้มันเป็น MacBook ธรรมดาไม่มีแอร์ ก็เลยเป็น MacBook พัดลมครับถ้าไม่ถูกใจ เอ้า เรามาแงะ iPhone สิบห้า เจ้าของเครื่องว่าไงฮะ เอาไว้ให้ชาร์จไม่แงะนะฮะ เจ้าของเครื่องไม่อนุญาต ที่จริงแล้วเราจะมาแงะนี่ครับอะแดปเตอร์ถูกและอะแดปเตอร์แพงครับ ไปติดตามในแบไต๋แลบเลย เอาละครับก่อนที่เราจะไปแงะกันนะฮะ วันนี้ผมให้ข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยครับว่าอะแดปเตอร์ตอนนี้นะครับเป็นสินค้าควบคุมที่ต้องมีมาตรฐานมอกครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับอะแดปเตอร์ที่ใช้กับมือถือและแท็บเล็ตที่ขายในประเทศไทยจะเป็นสินค้าควบคุมครับที่ต้องผ่านมาตรฐานมอกหกสองสามหกแปด เล่มหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นใครที่จะซื้อหลังจากนี้ดูตราสัญลักษณ์มอกให้ดีนะครับ แต่วันนี้ครับอะแดปเตอร์ทั้งสองตัวไม่มีตราสัญลักษณ์มอกนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เราทำการถ่ายทำก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะ เรามาพูดถึงความแตกต่างกันเลยครับอะแดปเตอร์ถูกราคา ห้าสิบเก้า บาท และอะแดปเตอร์แพงราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เรามาดูเลยว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับอะแดปเตอร์ตัวถูกจะมีน้ำหนักที่เบาและขนาดที่เล็กกว่าตัวแพงครับ ถัดมาจะมีรูเสียบ ยู เอส บี เอ อันนี้ตัวถูก ส่วนตัวแพงจะเป็น ยู เอส บี ซี ครับ ถัดมาครับ นี่ ที่ปิดโลโก้เป็นเทปขาวสักอันอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ขอโทษข้ามไป ส่วนตัวถูกปลั๊กเสียบพับไม่ได้ แต่ตัวแพง พับได้ครับ เรามาพูดถึงคุณสมบัติในการจ่ายไฟกันบ้างดีกว่าครับสำหรับตัวถูกจ่ายไฟได้สูงสุด สิบ วัตต์เท่านั้นครับสามารถใช้กับ power bank ได้ อุปกรณ์ Internet of Things ได้ หรือจะเป็นเอามาชาร์จมือถือ แท็บเล็ต ได้หมด แต่ใช้เวลานานครับ ส่วนตัวแพง สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง หกสิบ วัตต์ด้วยกันครับ เหมาะสำหรับการชาร์จมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กได้หมดเลยครับ และชาร์จได้เร็วกว่าตัวถูกด้วยครับ เมื่อพูดถึงสเปคจบไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเรามาทดสอบให้ดูเลยดีกว่า ว่าจ่ายไฟได้ สิบ วัตต์จริงหรือเปล่าสำหรับอะแดปเตอร์ตัวถูกครับ ก่อนอื่นเอ้ยอุ้ย ใครจำตำนานน้องได้นะฮะ อย่าลืมไปดูนะครับ บอกเลยว่าคลิปนั้นเนี่ยคนดูเยอะมากนะ ต้องติดตามเลย เรื่องราวของน้องเขาประวัติค่อนข้างดี มาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่คืออะแดปเตอร์ตัวถูก ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C ครับ และทดสอบด้วย Power Meter ฮะ นี่เสียบเข้าไป โป๊ะ หลังจากนั้นเสียบกันเลย นี่คือ iPhone สิบห้า Plus ครับ ที่เคลมว่ารับกำลังวัตต์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด วัตต์ครับ เรามาดูว่าเป็นยังไงบ้าง โป๊ะ โวลต์อยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ แล้วก็แอมแปร์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดดูเลย เท่ากับ เจ็ดจุดสาม วัตต์เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าหายไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ารับได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด วัตต์ แต่เนี่ยชาร์จได้เข้าทีละแค่ เจ็ด วัตต์เอง ดังนั้นต้องใช้เวลานานมากๆกว่าแบตจะเต็มนะ และถ้าเราลองไปเสียบที่โน้ตบุ๊กดูบ้างล่ะ จะเป็นยังไง อ่ะ ลองเลยครับ iPhone สิบห้า นี่พังแล้วนะฮะ ยังใช้ได้อยู่นะฮะ เจ้าของเครื่องค่อนข้างสบายใจฮะ ต้อง recheck ตลอดเวลา นี่ครับเรามาดู อ่ะ เสียบเข้าไปที่ MacBook ครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าสัญลักษณ์ชาร์จในตัว MacBook ขึ้น แต่เรามาดูที่ ค่าของพลังวัตต์ที่เข้าไปในเครื่องบ้างครับ ค่าโวลต์อยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนค่าแอมแปร์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ เราลองนำมาคูณกันเลย สี่จุดหกห้า ตีเป็นพลังวัตต์นะครับ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด วัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเพราะ MacBook เนี่ยใช้พลังวัตต์ในการใช้งานมากกว่าที่ชาร์จเข้ามานะครับ ดังนั้นคุณเสียบไป คุณใช้ไปแบตก็ลดอยู่ดีครับ ต่อไปเรามาดูที่ตัวแพงกันบ้าง อย่างแรกนะครับนี่เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ เราจะลองที่ iPhone สิบห้า Plus ก่อนเลย ค่าของโวลต์นะครับอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า ครับ กับค่าแอมแปร์อยู่ที่ สองจุดสี่สอง ครับ พลังวัตต์ที่ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง วัตต์นะฮะ ซึ่งค่าพลังสูงสุดคือ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ใช่ไหมฮะ นี่ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง วัตต์ ถือว่าเยอะนะ แล้วมาลองใช้กับโน้ตบุ๊กดูบ้าง นี่ครับ ขึ้นว่าชาร์จเหมือนกัน ค่าของโวลต์อยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม ครับ ส่วนค่าของแอมแปร์นะครับ หนึ่งจุดสามแปด ซึ่งสรุปนะครับได้ ยี่สิบหกจุดหกสาม วัตต์ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจ่ายไฟได้สูงสุดถึง หกสิบ วัตต์ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะน้อยไปหน่อย ตัว MacBook ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นขอลองเวอร์ชั่นที่เป็น MacBook ที่รุ่นใหม่กว่านี้หน่อย ทีมงานมีไหมฮะ มาเลย แงะได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้ ขยันแงะซะด้วยฮะ ทีมงานบอก อ่ะ เรามาลองตัวที่เป็น MacBook เอ็ม วัน นะ ปี สองพันยี่สิบ ครับ พลังวัตต์ที่จ่ายเข้าไปในตัว MacBook เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ค่าโวลต์อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง อันเนี้ยจะคล้ายกับตัว MacBook ปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่ตัวแอมแปร์ครับ แอมแปร์อยู่ที่ สองจุดสามห้า เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง วัตต์ครับ นี่สำหรับตัว MacBook Air เอ็ม วัน ปี สองพันยี่สิบ ครับ ดังนั้นสามารถสรุปได้นะครับว่าตัวอะแดปเตอร์สามารถจ่ายได้สูงสุดถึง หกสิบ วัตต์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวรับด้วยนะครับ ว่ามีคุณสมบัติในการรับกำลังวัตต์ในการชาร์จได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละครับ ช่วงต่อไปคือช่วงของการแงะแงะแงะ ต้องบอกเลยนะครับเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยของผมนะฮะทีมงานครับผมขออนุญาตเบิกถุงมือหน่อยครับ มาเลยปะโถผมบอกเลยล่ะว่าจะเอามางะอะไรครับเนี่ย ผมให้เอามาแงะครับไม่ได้เอามางัดหน้าคนฮะ โหทีมงานนี่ก็ขยันแกล้งผมนะเอาเอาถุงมือดีกว่าฮะถุงมืออ่าโอเค นี่อะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้งัดฮะเอามาแงะถูกแล้วเหรอเอาถูกแล้วโอเคครับโอเคต้องบอกกันนะครับว่าการแงะอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับหลายคนคงสงสัยว่าเอ้ยทำไมต้องใส่ถุงมือคืออะแดปเตอร์นะครับเขาจะมีเวลาเราถอดออกมาแล้วเนี่ยบางทียังมีไฟหลงเหลืออยู่ด้านในนะต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกันไฟช็อตเรานะครับดังนั้นก็ อย่าไปทำที่บ้านฮะไปทำที่บ้านเพื่อนไปทำที่บ้านเพื่อน
ไปทำที่บ้านเพื่อน
ผมทำให้ดูก็พอแล้วโอเคปะ มาเลยครับเริ่มจากงัดตัวถูกก่อนเลย นี่ฮะ งัดก่อนเลย ปุ๊บ นี่ฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันแบบ ลึกๆเลยละกัน อ่า แค่นี้เลย นี่ โอ้โห อ่ะ คือต้องบอกว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับนี่มีหม้อแปลงมีคาปาแล้วก็มีวงจรอีกนิดๆหน่อยๆแค่นี้จริงๆครับไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนี่คืออะแดปเตอร์ตัวถูกนะครับมาดูที่ตัวแพงกันบ้างครับจะได้เปรียบเทียบกันให้เห็นภาพไปเลย ปึ๊บอ่ะ นี่นะฮะโป๊ะ โอ้โหนี่ คราบกาวยังติดอยู่เลยนะครับเนี่ย นะ จะค่อยๆถอดออกมาทีละนิดนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค นี่คือตัวแพงครับต้องบอกกันนะครับนี่หม้อแปลงก็คือมีขนาดที่แตกต่างกับตัวถูกเยอะมากครับคือมันใหญ่มากส่วนคาปาเนี่ยก็คืออันใหญ่กว่าเช่นเดียวกันนะครับส่วนวงจรอีกมากมายเลยอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างซับซ้อนเนาะใครรู้สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับและนี่คือความแตกต่างของอะแดปเตอร์ถูกกับอะแดปเตอร์แพงครับซึ่งแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ ผมว่าตัวถูกตัวแพงใช้งานได้หมดแหละครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าใช้กับอุปกรณ์ไหน เหมาะสมไหมก็เลือกเอานะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องดูที่ตราสัญลักษณ์มอกด้วยนะครับ ตัวถูกตัวแพงเราไม่ว่า ถ้ามีสัญลักษณ์มอกผมว่าโอเคเลย เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอยากให้เราไปงัดแงะอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกเราเยอะๆนะฮะ ดีไม่ดีจะงัดให้หมดเลยดีกว่าฮะ บอกว่าสนุกสนานแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ผู้ชายตัวสูงๆที่อยู่ข้างผมนี้คือ หมอคิดแห่งไรซ์สถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กร เขากำลังจะจัดงาน ซี ไอ เอส Corporate Innovation Summit สองพันยี่สิบสาม หมอคิดครับทำไมคนไทยต้องไปงานนี้ครับ
เพราะงาน ซี ไอ เอส สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานสัมมนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม แบบลงมือทำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ
สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ คลิกลิงก์ที่ใต้คอนเทนต์นี้ มีส่วนลดพิเศษเพื่อชาวแบไต๋ ขอบคุณดรคิดนะครับ ที่ให้ส่วนลดกับชาวแบไต๋ด้วย
ครับ
กดเลย